สวัสดีค่ะเช้านี้บรรยากาศดีดีกลิ่นหอมกับเข้าสวนตั้งแต่เช้าค่ะ กินข้าวกลับมากินข้าวเช้าแล้วก็ไปหดสวนต่อค่ะ เตรียมแปลงลงผัก แต่ว่ามื้อนี้สามีสิเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหารเที่ยงสู่กิน ได้ข่าวว่ามีเมนูไก่อบโอ่งค่ะ สิพาไปจอบเปิงค่ะ มาแล้วค่ะ อาหารเที่ยงเฮามื้อนี้พ่อค้าเฮากลายร่างเป็นพ่อครัวค่ะ มื้อนี้แปลงร่างเรียบร้อย เพิ่นว่าสิเฮ็ดไก่อบฟางค่ะเฮ็ดไก่อบฟางให้ลูกสาว
เครื่องสามเกลอ
ในเครื่องมีอะไรบ้าง
มีสามเกลอครับ
อิหยังล่ะสามเกลอ
สามเกลอก็รับรู้อยู่ครับหอมต้นหอมผักชีพวกอะไรพวกนี้นะครับ
โอ้ย หอมผักชี หอมผักชี
กระเทียม
เอาให้มันหมดแม่
เดี๋ยวไม่ผ่านลิขสิทธิ์ครับ
โอ้ย
พริกไทย นี่แหละครับ
สีเป็นตาแซ่บค่ะค่ะหอมหอม
หอมได้ไหมครับ
หอมคักหอมเนี่ย มื้อนี้ลูกสาวเราหยุดโรงเรียนค่ะข้าสันก็บ่ได้กินดอก เฮ็ดให้ลูกสาวกิน กลิ่นหอมเป็นแค่ผู้ได้รับผลประโยชน์แบบแอบแฝงค่ะ <laughs> พุ่นใส่เห็ดเอา เห็ดลงไป เชฟมือหนึ่งค่ะเชฟมือหนึ่ง <laughs> เชฟมือหนึ่งของที่นี่สุขจัง ไปไงหนุ่ม คลุกคลุก เห็ดเข้าไป ไก่อบโอ่งค่ะไก่อบฟางอบโอ่ง จากเราเสียจังใดค่อยติดตามกันตอนต่อไปค่ะ กลิ่นหอมก็บ่ค่อยเคยเห็นคือกันค่ะ เห็นแต่เราเฮ็ดตอนเฮ็ดงานเราถ่ายลง ถ่ายคลิป คลิปเลี้ยวลง ในสื่อโซเชียลแต่ว่าเฮ็ดจริงๆเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกค่ะ แซ่บบ่แซ่บก็ ต้องลองค่ะต้องพิสูจน์
แค่ดมกลิ่นก็หอมแล้ว
หอมอีหลีค่ะกลิ่นหอมเข้ามาจากสวนกลับมาจากสวนไปหดผัก หอมอีหยังหอมอีหยังว่าซั่น เครื่องแกง อยู่ในครกหอมคักหอมเนี่ย
เย็นค่อยอบ
หมักไว้ก่อนว่าซั่นละว่า
พักไว้ก่อน
บ่แม่นหมักเพื่อความอร่อยเด้อค่ะหมักเพื่อรอลูกสาวเรา ลูกสาวกินข้าวเที่ยงแล้ว มื้อแลงลูกสาวมันสิมากินลูกสาวว่า <laughs> อดอีกแล้วค่ะอดอีกแล้ว สรุปแล้วได้กินทอดไข่ค่ะมื้อนี้ มาแล้วค่ะไก่อบโอ่งอบฟางเฮา จากสถานที่เผาข้าวหลามเป็นสถานที่อบโอ่งค่ะ ไก่อบโอ่งใส่ขวดค่ะ ในขวดใส่น้ำไหม
ใส่
เอาขวดใส่น้ำให้มันเต็มค่ะ น้ำเต็มขวดแล้วก็เอาไก่มาเสียบใส่ค่ะ เสียบตูดซ้ายทะลุตูดขวา <laughs> น้ำซอสหอมหอมค่ะ ไก่อบโอ่งเฮา จะเฮ็ดสูตรใดหอมคักหอมแน่ ถ้าเบิ่งบาดกินสิแซ่บคือกินบ่ค่ะ กินคือหอมคักหอมแน่ สิอดใจบ่ไหวแล้ว ในระหว่างที่สามีเฮ็ดไก่อบโอ่งค่ะ กลิ่นหอมก็จะไปลงพุ้น ลงมะเขือในถุงบิ๊กแบ็กนะคะ งานการยังบ่เสร็จสิ้นค่ะ คุณสามีเป็นฝ่ายประกอบอาหาร ภรรยาก็เป็นฝ่ายปลูกต่อไปค่ะ โอ่งน้ำ โอ่งน้ำคุณยายคำแดงค่ะ ตุ่มใส่น้ำยายคำแดง โอ่งหน่อย ไหดินค่ะ ไหดิน ไก่อบไห ไก่อบฟางของแท้ค่ะ ใส่ฟางกองบักไง มันจะลวกต้นไม้เขาไหมนั่นน่ะ
ไม่ลวกหรอก
พ่อผัก เมียพ่อผักค่ะ ผัวเป็นคนจุดไฟสุม จักอันใดสิทนอันใดแล้วค่ะเด้อ พิจารณาซอยกันเนี่ย
ได้
เอาทำการหนึ่ง นับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง จวด คนยังมีไฟอยู่นะคะ ยังจุดไฟติดอยู่ค่ะ นี่ละค่ะ โคกหนองนาเฮา พอได้อยู่ได้กินค่ะ กินอยู่แบบพอเพียง หาเลี้ยงชีพกันไปค่ะ ยามมื้อเช้าขายผัก ตกแลงมาก็เฮ็ดแนวกินสู่เมียกินสู่ลูกกินค่ะ โอ้โห ร้อนอย่างแรง สามีเผาไก่ไปค่ะ กลิ่นหอมก็สิไปลงต้นมะเขือกันต่อ ปลูกมะเขือค่ะมื้อนี้ สามีเฮ็ดไก่อบโอ่งอยู่ กลิ่นหอมกะบ่ให้เวลาเปล่าประโยชน์ค่ะ ตอนค่ำเราก็เฮ็ดงานในฮ่มค่ะ งานที่มีแสงไฟ ลงมะเขือ อันนี้มะเขือยาวม่วงค่ะ ปลูกในดินแล้วบ่ได้ผล ปลูกในพื้นดินพื้นราบธรรมดาบ่ได้ผลค่ะ หญ้าหวายหลาย กลิ่นหอมก็เลยเปลี่ยนมาใส่ในถุงบิ๊กแบ็กค่ะ นี่ค่ะ กล้ามะเขือกล้าต่อไปของเฮา มะเขือม่วงยาว สิลงอีกถุงที่สองค่ะ เฮ็ดจนฮอดเดิกพุ้นละมื้อนี้ ต้องแหวกอินทรีย์วัตถุของเฮาลงไปค่ะ พอประมาณ พอให้ต้นพันธุ์เฮาลงได้พอดีค่ะ นี่ค่ะ วัดระดับเบิ่ง แล้วก็เอาถุงออกค่ะ แกะถุงออกเลย ถุงนี้เฮานำไปใส่ต่อค่ะ นี่ฮากงามๆเลย ฮากเต็มค่ะ รากเต็มรากฟู ถ้าฮากหลายแบบนี้ใหญ่ไวค่ะ แหวกออกแล้วเฮาก็จะเอาดินที่เฮาผสมกับแกลบดิบไว้ค่ะ อัดลงไป อัดให้แน่นเด้อค่ะเด้อ ถ้าอัดบ่แน่นลมมา ต้นเอ็น โยกโคนไปฮากบ่ยึดค่ะ ตายค่ะ ต้องอัดให้แน่นๆ เพราะว่าเฮาใส่อินทรีย์วัตถุมันก็จะหลวมกว่าเฮาปลูกในหลุมค่ะ อัดดินให้แน่นๆเลย อัดลงพอประมาณค่ะ พอดินพ่นมาแล้ว ใส่เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ปั่น ใส่เปลือกไข่เพื่อให้ขั่วเหนียวค่ะ พอเวลาติดฝนเราให้ขั่วเหนียว แล้วเราก็เอาดินลงอีกรอบหนึ่ง ดินกลบแล้วค่ะ กดอินทรีย์วัตถุรอบนอกเฮาลง กดลงค่ะ พอเฮากดข้างๆแน่น ส่ำกับเฮาอัดตรงกลางค่ะ กลางต้นมะเขือลงนำกัน มันเป็นแรงกดค่ะ ใส่แบบนี้แล้วเอาขี้ไก่โห้ยค่ะ ขี้ไก่โห้ยรอบนอกนะคะเด้อ อย่าให้ไก่ฮากมัน ขี้ไก่โห้ยรอบนอก แล้วก็เอาดินอัดลงไปค่ะ ใส่ให้รอบเลย ปลูกมะเขือต้องใส่ดินหลายกว่าปลูกพริกค่ะ เพราะว่าต้นมะเขือค่อนข้างสิใหญ่ แล้วเขาก็เดินรากเร็วค่ะ รากยาว รากหนา รากลึกกว่าต้นบักพริกค่ะ เขาก็ต้องใส่ดินหลายกว่าต้นพริก อัดให้แน่นๆค่ะ อัดให้แน่นๆ บ่ให้ต้นไม้โยก หลังจากนั้นคลุมด้วยหญ้าแห้งค่ะ คลุมด้วยหญ้าแห้งอีกเทื่อนึง เพื่อคุมความชื้นค่ะ เวลาเฮารดน้ำก็คุมความชื้นไว้ เฮาจะได้บ่ต้องรดบ่อยค่ะ ต้นมะเขือเฮาก็จะบ่เหี่ยว ปลูกใหม่ๆค่ะ กลิ่นหอมก็จะหดตอนเช้ากับตอนเที่ยง เพราะว่าต้นไม้เฮามันถืกแสงแดดมันก็จะเหี่ยวช่วงเที่ยงๆค่ะ หลังเที่ยงไปแล้ว อากาศก็จะเริ่มเย็นเริ่มชื้นค่ะ เพราะว่าเป็นหน้าหนาว กลิ่นหอมก็จะบ่หดตอนแลงค่ะ นี่ค่ะ วิธีปลูกต้นมะเขือของเฮา มาแล้วค่ะ กระบวนการความอร่อยค่ะ มาแล้วค่ะ เริ่มเคลียร์เฟืองออกแล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ถึงจุดความอร่อยแล้วใกล้ถึงจุดน้ำลายไหลแล้ว ลุ้นนำกันค่ะ กินบ่ลงแล้วล่ะ
โอ้ยหอม
เป่าปานนั้น
เฮ้ยคือหอมเลย
<laughs>
หอมครับพี่น้องจะเปิดแล้วครับ ตะลัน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 
ลุ้นลุ้น
รุด
หนึ่งสองสามสุกบ่น้อ ปุ้ยเหลืองอ๋อยเลย อู้
โอ้โห
พูดนะคะ อู้เป็นตาแซ่บคัก้
เอ
อือหือ
ย น้ำยาใหญ่
เหลืองอ๋อยค่ะไก่อบโอ่งพ่อใหญ่หนุ่ม
มิ้วถ่ายดิลูก
โอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดทั้งยอดใหม่พุ่นละค่ะ
ถ่ายให้พี่ปุ๊กปุ๊กดิ ถ่ายพี่ปุ๊กปุ๊ก
แซ่บๆเลย เมื่อชมโฉมเสร็จแล้วค่ะ ยนโฉมกันเสร็จเรียบร้อยทำพิธีค่ะทำพิธียกออก ถ้าขั้นตอนนี้ผิดพลาดก็คือบ่ได้กินค่ะอด กำลังทำพิธีนะคะนับ3 2 1 0โอ้ยออกบ่ได้ค่ะ
ออกมาเลยค่ะ
ได้กินบ่เนาะ มาผิดพลาดนาทีสุดท้ายบ่ได้เด้นี่ นาทีสุดท้ายบ่ได้กินเด้นี่ หลุดปุกลงนี่ ถ้ากินก็บ่อยู่ในสภาพเก่าค่ะต้องเอาไปล้างเอาไปแช่น้ำสักก่อน <laughs> เพราะว่ารอบข้างมีแต่เฟือง <laughs> มีแต่เฟืองเผา
ได้แล้วครับ
โอ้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 ลุ่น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  ลุ่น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  ลุ่นลุ่นลุ่นเอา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 เอ้ยโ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 อ้ย
โอ
โอ้โห
้ ยอด สุดยอดครับพี่น้อง
ลงจอดอย่างปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยครับ
โอ้ น้ำซุป
น้ำซุป
น้ำซุปหอมหอมค่ะ หอมคักหอมเนี่ย หอมคักพอราดน้ำซอสแล้วหอมคักค่ะ โอ้ยหิวเขาหิวเขาเศร้าเฮ็ดเราสวนนะหิวเขา
ยอด
หอมคักค่ะหอมมากมายเลย โอ้ยน้ำลายไหลแล้วล่ะ ตอนแรกบ่ปานใดเด้อค่ะ พบตอนเพิ่นเทน้ำซอสราดนะคะหอมหอม หอมเครื่องแกง หอมขึ้นจมูก ซีมก่อนหมู่ค่ะ หอม ข้างใดข้างใดบ่ถนัดโอ้จะขาดข้างใด เห็นแนวเสียบแล้วมือสั่นค่ะ ซีมก่อน โอ้เป็นแต่เสียบหั่นกับหั่นบ่ถึกด้วยบ่นี่ ถือหั่นกับบ่ถึกเนื้อ ได้กินบ่เนาะได้กินบ่เนาะ ฮ้อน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  หวานสี เนื้อหวานอร่อยมาก พอแล้วพอแล้วชิมมือเจอค่ะ มื้อนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ